สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มาพบกันอีกแล้วเด้อเนาะ กับช่อง P.Pett Saolao เนาะ มื้อนี้ก็มานำเสนอปลาแดกแซ่บคือเก่าท่านผู้ชม ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกรสเด่นเนาะ แซ่บอีหลี อันนี้นะ บ่ได้ตั๋วเนาะ รสเด่นเนาะ แกงกะเด่น ลาบกะเด่น เมนูใดกะเด่นเด่นเด้อ แซ่บ ปลาแดกของคนลาวเนาะ รสเด่นเด้อจ้าเนาะ ชื่อว่ารสเด่นเนาะ ปลาแดกของคนลาว ผลิตอยู่ประเทศลาว ขวดเนาะ ก็ผลิตอยู่ลาวคือกันเนาะ อย่าลืมสนับสนุนคนลาวเด้อเนาะ ท่านผู้ชมเด้อเนาะ มากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันเนาะ ใส่ปลาแดกอันนี้แหละลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะ มีแต่จะมากิน มากินนำกันท่านผู้ชม อันนี้เป็นเสื้อปลาแดก เสื้อของอันเจ้าของปลาแดกหั้นแหละ เพิ่นเอาให้มาเนาะ ใส่เนาะ รสเด่นเนาะ สีสดใส สีน้ำหมากเกี้ยงเนาะ สีส้มนั่นเองเนาะ เข้ากันดีเนาะ กับปลาแดกแซ่บรสเด่นๆของเพิ่น อันนี้มันก็จะเด่นเด้ โดดเด่นเนาะ มาเด้อท่านผู้ชม มากินตำบักหุ่งนำกันเนาะ ใส่ปลาแดกแซ่บๆเนาะ ปลาแดกรสเด่นนั่นเองเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างแล้วเนาะ อยากให้ฮู้นำกันแหละเนาะ ว่ามีปลาแดกแซ่บมานำเสนอเนาะ มากินนำกันเนาะ ตำข้าวปุ้นนี่ ตำข้าวปุ้นใส่หมากหุ่ง ตำซั่วหั้นนะ ใส่หอยนำ หอยปากกวาง หรือว่าหอยเชอรี่นั่นเองเนาะ ผักกับแกล้มกะแม่นหมากกระถินคือเก่าเนาะ หมากถั่ว แล้วก็มีถั่วพูนำ <laughs> อ๋อ ตำข้าวปุ้นป่นหมากหุ่งเนาะ หรือว่าตำซั่วหั้นนะเนาะ ตำข้าวปุ้นป่นหมากหุ่ง ใส่หมากหุ่ง หมากหุ่ง <laughs> ตำหมากหุ่งป่นข้าวปุ้น หรือว่าตำซั่วนั่นเอง ใส่หอยเชอรี่นำเนาะ มื้อนี้ก็ใส่เสื้อรสเด่นนำ เสื้อเจ้าของปลาแดกเพิ่นให้มาเนาะ รสเด่นเนาะ เด่นบ่ สีส้ม สีน้ำหมากเกี้ยงเนาะ มีหมากถั่วพูกับนำเด้อ ตำหมากหุ่งนี่ก็มีหมากถั่วนำเด้อ สุก หมากหุ่งสุก อันนี้นะ มา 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 บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ กิน กิน <laughs> อาจจะมีเสียงแบ้เสียงหยังแหละเนาะ เสียงธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมเนาะ ธรรมชาติบ้านนา ธรรมชาติบ้านๆเนาะ คำแรกแหกหมาน ปลาแดกแซ่บของพวกเฮา จัดไปเลยเนาะ อื้อหือ แซ่บนัวอีหลี น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บ หอมนัวแซ่บ อื้อหือ เมนูตำมื้อนี้ก็ได้ อื้อหือ ท่านผู้ชม หมากกระถิน ลืมเอาส้อมมา ลืมเอาส้อมมาเลยใส่ไม้ทู่ <laughs> กินอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง แซ่บ กินคำใดก็แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่แม่นตั้งยั่วตั้งย่องดอก ปลาแดกเพิ่นแซ่บอยู่แล้วนะ อื้อหือ บักหอย